เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 18 พฤษภาคม 2567 เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าสำหรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ล่าสุดนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยืนยันแล้วนะคะ ไม่มีสมาร์ทโฟนก็สามารถใช้จ่ายเงิน 10,000 บาทผ่านบัตรประชาชนได้นะคะ และเช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ยืนยันแล้วนะคะสำหรับการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ล่าสุดนายจุลพันธ์ยันแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทตามกรอบเวลาเดิม และคนไม่มีสมาร์ทโฟน สามารถใช้ผ่านบัตรประชาชนได้นะคะ เตรียมป้องกันการสวมสิทธิ์ โดยได้แจ้งอัปเดตว่าในสัปดาห์หน้านัดคุยแบงค์ทำ Open Loop ดึงเชื่อมโยง Mobile Banking ขณะที่การกำหนดสินค้า Negative List ยังไม่สรุปต้องรอกระทรวงพาณิชย์เสนอ 18 พฤษภาคม 2567 วันนี้นะคะ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธาน คณะอนุกรรมการกำกับการดำเนินโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ เปิดเผยว่าสัปดาห์ที่ผ่านมา อนุกรรมการกำกับได้หารือถึงการเชื่อมโยงระบบร่วมกับหลายหน่วยงาน ทั้งกระทรวงมหาดไทย กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กระทรวงการคลังและสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลหรือสพร.โดยยืนยันดำเนินโครงการในกรอบเวลาเดิม คือเริ่มลงทะเบียนทั้งร้านค้าและประชาชนภายในไตรมาสที่ 3 ทั้งนี้ในการลงทะเบียนประชาชนที่เคยยืนยันตัวตนผ่านโครงการรัฐในหลายโครงการไม่ต้องยืนยันตัวตนใหม่ อย่างไรก็ดีนะคะ การยืนยันรับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการยังจำเป็น ซึ่งประชาชนทุกคนจะต้องมีแอปพลิเคชันทางรัฐ จำนวนผู้ได้รับสิทธิ์ยังคงเท่าเดิมคือ 50 ล้านคน สำหรับกลุ่มประชาชนที่ไม่สามารถเข้าถึงสมาร์ทโฟน หรือโทรศัพท์มือถือ บางรายอาจไม่มีโทรศัพท์ใช้ ได้มอบหมายให้สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ไปพูดคุยต่อคณะกรรมการที่ติดตามข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และตำรวจไซเบอร์นะคะ เพราะกลไกที่จะรองรับก็ได้เตรียมและออกแบบมาแล้ว ซึ่งคาดว่าจะใช้บัตรประชาชนแต่จะต้องไปหารือกันเพิ่มเติม เพราะจะต้องป้องกันการสวมสิทธิ์ โดยผู้ใช้จะไม่สามารถยืมเอาโทรศัพท์ของอีกคนไปใช้จ่ายได้ ทั้งนี้นายจุลพันธ์ได้แจ้งอัปเดตว่าในสัปดาห์หน้าจะมีการนัดหมายเพื่อพูดคุยกับธนาคารเฉพาะกิจของรัฐและธนาคารพาณิชย์ ในเรื่องของการทำ Open Loop ที่จะสามารถใช้จ่ายกับบัญชีธนาคารอื่นได้นะคะ การคุยนอกรอบที่ผ่านมาได้รับสัญญาณที่ดีในหลายๆประเด็น ทั้งเรื่องของการเข้ามาเชื่อมโยง เพราะเป็นประโยชน์กับประชาชนที่จะสามารถเข้าถึงบริการเข้าถึงระบบได้ง่ายขึ้น ในเบื้องต้นได้รับการสนับสนุนในเรื่องของนโยบาย ซึ่งกลไกที่เขาจะเข้ามาให้ความช่วยเหลือเชื่อมโยงมีส่วนร่วมกับงานของเราก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์กำลังพูดคุยกันอยู่ในขณะนี้ ขณะที่การกำหนดสินค้า Negative List ที่ไม่เข้าร่วมโครงการต้องหารือกับกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งยังเน้นย้ำหลักการเดิม คือจะต้องเป็นสินค้าที่ผลิตและทำให้เกิดการจ้างงานในประเทศ ส่วนร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการขณะนี้คาดว่ามีมากกว่าล้านราย สินค้าในไทยมีเป็นพันล้านอย่าง จะลงรายละเอียดให้ตอบทั้งหมดอาจจะลำบาก แต่ว่าเราก็จะต้องกำหนดรอบที่จะสามารถเข้าใจและดำเนินการได้ กระทรวงพาณิชย์กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยืนยันแล้วนะคะสำหรับการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทใครไม่มีโทรศัพท์สามารถใช้ผ่านบัตรประชาชนได้ อัปเดต 18 พฤษภาคม 2567